สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกับเพื่อนๆได้มาเล่นเซิร์ฟของมาลีสวยมากกันนะครับ ผมก็เลยมีความคิดอะไรขึ้นมา ระหว่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวประมาณว่าไม่ใช่มินิเกมอะครับ มันเป็นแนวว่าเราจะสร้างบ้านหาของเนี่ยเหมือนเราเล่นปกตินั่นแหละครับ แต่เราแค่มาเล่นบนเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นเท่านั้นเอง ฉะนั้นผมมีความคิดว่าผมจะไล่ฆ่าเพื่อนผม เรามาดูกันนะครับว่าผมจะฆ่ามันได้ หรือจะโดนมันฆ่ากันนะครับ ลุยกันเลยดีกว่านะครับ
ไม่สนนะกลัวเป็นบ้านหมด
เอามันเข้าได้เลยนี่ว่าเดี๋ยวผมผมผมไปอาบน้ำด้วยไม่ต้องเข้าด้วย
นี่มันปาร์ตี้กันยังไงวะ
ใช่เหรอมันเข้าได้แล้วเหรอพี่ยังติดคิวอยู่เลย
เฮ้ยพี่เจอถ้ำเจอถ้ำพี่
คิวไหนพี่พี่มั่วแล้ว ลำดับที่หนึ่งอ่ะ
สวยดีน้อง
คิวเลย คิวศูนย์คิวพี่เอาคิวที่ไหนนะพี่มั่วแล้วอัน
ลงผมลงเลยเลย
เฮ้ยวิ่งมีคนลงมาละไอเนี่ยไอทำเฮียเนี่ย
นี้มั่วละ
ไม่ก็ก่อนหน้านี้พี่ติดคิวไงพี่ถึงออกมาเนี่ย
ใช่เหรอ พี่รู้ได้ไง
มึงชื่อตัวละครอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเต็ม
กลัวเหรอ
เออ
บอลเกมเฟสทีวี
โอ้โห
เฮ้ยมันลงมาอีกแล้วโลเอ้ยไอยถือดาบน้องน้องมามามารอมัน
ถือถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
กด shift ไว้กด shift ไว้กด shift เดี๋ยวมันเห็นชื่อกด
ชิป
shift ไว้เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงมารู้เนี่ยแหละ
ใครคนเหรอ
เออเดี๋ยวบนหัวแล้วมันเห็นชื่อปะ
ใครล่ะที่ซิกมานั่งข้างเนี่ย
ไม่เห็น
เดี๋ยวมันอยู่บนหัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลางๆอะ
ไม่เห็นอ๋อไม่เห็นอะ ทำไมผมไม่เห็นชื่อเขาอะ อุ้ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากดคิวเนาะ
โยน
ไปไปเดี๋ยวเราลงไปครับเหมือนเราหนีจากโจรฉดเลยวะ
นี่ทางนี้ผมมาทางนี้เดี๋ยวผมมาพี่ขอทอดบ้างดิ
ไป อ่ะอยู่หลังหลังหลังอยู่หลังน้อง
มีอันไหนวะ ในทอดอะ
อ๋อมันเข้าตัวพี่อีกรอบละ ไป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 
restart ในอีกหนึ่งนาทีอ้าวเซิร์ฟจะรีเหรอ
เออ
แล้วเรากลับมาเราอยู่นี่ไหมพี่
อยู่นี่แหละอยู่ไหน
เดี๋ยวผมไปข้างหลังนะ
เฮ้ยมาทางนี้อะน้อง
โอเค
อยู่ด้วยกันปลอดภัยเสมอ ไอ้อาปีเมื่อกี้แม่งแม่งไม่ใช่หลอยเราอย่างเดียวอะ เฮ้ยมันลงมาแล้วน้องน้องมันลงมาแล้วน้อง <laughs> ทีวีทีวี มาดิเฮีย
ตายแล้วเหรอ
ยังยังยังมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ทำไมผมไม่เห็นชื่อ
เหมือนแบบมันนั่งแล้วฟังเราคุยกันอยู่นะเอาจริงปะ ไม่ไม่ไม่ ไปไหนล่ะ
เซิร์ฟจะรีแล้วนะ
ใครมันพยายามจะว่ายในลาวาวะ
ผมทำโต๊ะครับก่อนทำโต๊ะครับ
อีกห้าสิบวิเซิร์ฟรีแล้ว เข้าประเทศ
ทีวีมาหากูดิมึงทีวีมาดิ
อ้าวแล้วกดใช้โต๊ะครับยังไงอะพี่
ขี้ขวาเนาะ
มึงบอกว่าเซิร์ฟรีไม่ใช่เหรอ
เนี่ยผมกดไม่ได้เนี่ย หรือรีแล้ว
ทับไปเนี่ยทับ login อ่ะ อ้ามีคิวเฉย
ก็รู้หน้าออกเข้าใหม่เอา คือได้ละ
มีคิวเฉยพี่
แล้วนี้ต้องเลือกไปไหนมันมีมันมีเข็มทิศมีหน้าคนมีขวาน
รอไปน้องรอแป๊บเดียว เซิร์ฟเวอร์ สองเลยกดคลิกขวาคลิกขวาที่เข็มทิศมาสองเหมือนเดิม
คลิกขวาเข็มทิศ กดคลิกขวาไม่ได้วะ ไม่ได้ละ คุณอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วอ่ะแล้วทำไงต่ออ่ะพี่
อยู่ในคิวอ่ะ
อ่ะ
รอใช่ปะ
อืม
เออมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้มันไม่เป็น
เนี่ยมาแล้ว
คิวที่ห้า ฟ้า
ขุดเลยน้องขุดเลยน้อง
อันนี้ผมทำเหล็ก
อ่ะพี่เข้าไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้
ขุดลงไปเรื่อยๆไปไปไปเรื่อยๆน้อง
เออมันต่อคิวอยู่เลยอ่ะสามคิวเนี่ย
เอาทองแดงทำ pickaxe ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ถูก พี่ผมขอทอสบ้างดิ
เอาไปดิน้อง
เฮ้ย
เอาดิดิตีดิตีดิสวยโง่
ตาย
กูจะดักรอแม่งตั้งนาน <laughs> มึงรู้ยังแล้วกูทำยืนตรงนี้ทำไมอะ
พี่ขอไอ้ขอไอ้นี่หน่อยดิ
ไอเฟิร์สดูหลังไปด้วยนะมันจะมีไอตัวอัปปีแม่งมามาตีเราเว้ย
รัน
อย่าเหมือนสั่งพระเวสสีได้ปะ
ต้องกดติ๊กปะเนี่ยต้องกดติ๊กปะ
เฮ้ยน้องอย่าลั่น อ่ะติ๊กพี่
เออ แล้วกดอะไร
เออมันเอออยู่โอ้ยมีพี่มี creeper ด้วยนะระวังนะ
ชิวน้อง
มีซอมบี้สองตัวแล้วก็ creeper อยู่ด้านล่าง
ดูหลังไว้ด้วยน้องมันจะมี
พี่พี่พี่สปีก
โอเค
ว่าไงน้อง
ของของพี่มันเป็นในนี่ไหมอะเมื่อหอยมารีมาที่มีรูปเงินขึ้นขวามือด้วยอะขึ้นปะ
ขวามือไม่มีนะ
ไม่มีรูปเงินขึ้นใช่ไหมพี่
เนี่ยนะ creeper
ใช่ใช่ นี่ละเออ
โอเค
แป๊บแป๊บ เปิดเปิดอันนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เปิดเปิดตามตามลงมาเฮ้ยลงมาลงมาดิลงมา
โอ้ย
ไหน
โอเคลงมาละ
ลงมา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 ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นกัน เนี่ยกูเล่น ยู เอส ซี มาบ่อยเฮีย
มาวะเชิงกูหน่อย
อ่ะโหลดจาวาเสร็จแล้ว
อ่าโหลดเทียร์ลันเชอร์พี่ โอเค
ดาวน์โหลด จี แอล อันไหน Windows เหรอ Windows
วิดีโอ ทางนี้เฟิร์สเฟิร์สทางนั้น creeper เนาะทางนี้
คอยวางไฟให้ดีกว่าวะอุ๊ย
เฟิร์สเฟิร์ส
พี่
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาละ
เหี้ย
ต้องกด
อะไรนะพี่
เอ่ออ่านว่าอะไรว่าคอน คอนอะไรวะเนี่ย คอน
เฮ้ยพี่ทางนั้นมีไฟไปทางนั้นปะ
ตามมาตามมา
ปึ๊บสีเขียวแล้วก็กดอีกปะปึ๊บสีเขียวอะไรที่เป็นสีเขียวกดให้หมดนี่
เดี๋ยว
กดสีเขียว
เร็วๆเนาะ
พี่จำทางกลับได้ไหม
อะไรที่เป็นสีเขียว
ได้ได้ได้ไม่ใช่ยากนะครับ
ไม่มีมีฟางข้าวด้วย
กดสีเขียวกดสีเขียว ทีรันเชอร์เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากชุดเกราะเหล็กกันโอเคปะ
เกือบ
โอเค
เกือบเต็มไอ้เหี้ยได้กู
วิพี่ creeper
เดี๋ยวรอ ตายตายตาย
ไม่ระเบิดด้วย
ทีรันเชอร์เสร็จอะไรต่ออะใส่ชื่อเหรอ
พี่สมัครมาเว็บเทียนเชื่อเลยพี่
พี่ตีก็เล่นเป็นเหรอไหมครับ
เคยเล่นอยู่สมัยเด็กคล้ายๆมาริโอใช่ปะล่ะ
ไม่ทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
แล้วก็อันไหนต่อสมัครยังไงอ่ะ
หน้าเว็บพี่หน้าเว็บซีอินอ่ะ
ไม่มีเพลงอะไรมาด้วยไอ้เหี้ยมันคืออะไรเนี่ย
มันแถมมันแถมมันแถม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมี <laughs> พี่พี่ไปไปไป
รัดเหรอ
control panel แล้วพี่ก็ล็อกไอไปลบไปอันที่มันแถบแถบมาพี่
มีเสียงหนูด้วย จี๊ดจี๊ด
ลบอันที่แถมมาใช่ปะ
ใช่ใช่
คืออะไร Open จี เอ็กซ์ อ่ะ
นั่นแหละมันโปรแกรมอับปีพี่ลบลบไปลบไป ไอ้เฟิร์สเฝ้าเฝ้าเฝ้าลาดตระเวนดิน้องรอบๆมองดูแถวๆนั้นนะผนังว่ามันมีชื่อคน
เฮ้ย
<laughs> หรือเปล่า
ผมไม่เห็นชื่อคนอื่นเลยนอกจากพี่เนี่ยมันดูเปิดชื่อคนอื่นไง
มาดูรอบๆได้มาดูรอบๆได้ป่ะพี่เนี่ย สักพักก่อนเถอะ สักพัก อ๋อก็เอามากันนะก่อนเลย ทำไมเรื่องอย่างนี้เขาต้องเตือนด้วย ไอ้เฟิร์สไม่มีคนลงมาแล้วน้องพี่เห็น
มีเหรอ
เออ
อ้าวผมครับไม่ได้วะพี่ฐานข้างบนหรือฐานอ๋อนี่ได้ได้ได้
เตรียมตัว ไอ้ที่แต่มันไม่ค่อยเข็ดนะจริงๆอะ
แล้วกดอันไหนต่ออ่ะดูไว้หน่อยได้ไหม
แบบแบบ อ่า นะพี่ กดติ๊กอันซ้ายล่างพี่ติ๊กเขา account อะ นั่นแหละแล้วก็พี่ก็ login
Login ไง
ก็ชื่อที่พี่สมัครกับรหัสผ่านเลยพี่
นี่เหรออันนี้เหรออันนี้อันนี้ปะอันเนี้ยเนี่ย
อ๋องี้แล้วพอเรามีของเราก็ไปฆ่าคนอื่นแย่งของได้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่อันบนแล้วก็ไอ้ใส่ใส่รหัสด้วยพี่รหัสข้างล่าง อันอันบนคือชื่อพี่ อ่ารหัสที่พี่สมัคร
ใช่ป่ะพี่สวิป
ทำไมมันกดไม่ได้อะ
พอเรามีของเราไปตีคนอื่นได้ใช่ปะ
เอ่อ add ไปตัวนึงพี่พี่กดนะพี่กดใหม่ กดนิ้วกดนิ้วได้ปะ อ่ากด add ก่อนเนี่ยขวาขวามือขวามือพี่
ถ้าไม่มีรีเชนมันจะมองเห็นเหรอวะ
อ่า
อุ้ยพี่พี่ พี่พี่
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมาดิมาดิ
เอาแล้วผมมาอยู่หน้าไหนเนี่ย
แล้วกดอะไรต่อ save เหรอ
หึ
แค่นี้ปะ
ใช่พี่พี่ใช่ใช่ใช่ ไปเลยบอกให้ระวังหลังไว้น้อง
แล้ว แล้วก็กดนี่เหรอถูกปะ
แล้วผมอุดไปแล้วไม่เหรอเมื่อกี้มันคนบ้าหรืออะไร
ใช่ใช่คนเด
แล้วกดย้อนกลับถูกปะ
หึ ใช่ใช่พี่
แล้วกดอันนี้เหรอ เวอร์ชันถูกไหมเนี่ย
ถูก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 
แล้วผมมาหน้านี้คืออะไรอ่ะพี่
กดนี่
มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
กินพื้นที่ไม่ได้เท่าไหร่เนี่ย
ในพี่พี่พี่ลองดูจอผมดิม็อบผมไม่โคตรม็อบผมไม่โคตรสว่างเวลาเจอหินอ่ะ
ว่ะ
ไอไอโลอันนี้อันนี้อันนี้กูต้องทำไงต่ออ่ะกูตายเนี่ย
กดเกิดไงบ้างมึงได้สร้างเตียงไว้ยังอ่ะมึงไม่ได้สร้างเตียงเหรอ
กูเทจอให้หน่อยดิ เนี่ย ใช่
มึงทีทีมาหากูแล้ว ที่มึงอยู่ดู
ก็เนี่ยเดี๋ยวกูพาวาร์ปไปหาพี่สวิปเนี่ยแล้วกูต้องทำไปไหนอะวาร์ปไปไงเนี่ย
ที่โคตรสว่างอ่ะโคตรโป่ง
เออเดี๋ยวพี่ไปหาน้อง
ที่
ไม่ตอนนี้ผมอยู่จุดเกิดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ไม่รู้อะคืออะไร มีบ้านคนอยู่
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ถ้ำอะไรไม่รู้เนี่ยเข้างัวเฟื่องหมดเลย น้ำตาลนี่อ่ะ
นี่เหรอไอโลกูต้องกดอันนี้เหรอ
ทีพีกูมาก็ได้เฟิร์สเฟิร์สทีพีมาหากูเฟิร์สน้อง
เลือกพื้นที่ปะ
ที่พี่มาหาพี่เขา
ทับที
เฮ้ยเอ้า
พี เอ แล้วก็สวิป เอส ดับเบิลยู มีอยู่ สวิปอินเฮียน้อง
อุ้ย อุ้ย ผมจะไปหาข้างที่มันใหญ่สุด พี่ตีเล่นอะไรพี่พี่เต๋
โหลดอยู่เนี่ย
เฮ้ย มันมาพี่ตีมีสร้างกันยี่สิบคนเนี่ยเอามาลงนี่ปะ
กดไปแล้วพี่พี่สวิป
ไม่ได้เลยอ่ะ
ตั้งแก๊งยี่สิบคน
กด กดอะไรวะน้องเอ้ยโลกดอะไรวะปกติกดคำว่ายอมรับเหรอ
นี่ไงได้แล้วเนี่ยห้าวิ
ไม่ใช่
อ่ารอรอรอ
เอง กดตัว
ก็นั่นแหละครับสำหรับภารกิจลอบฆ่าคนอื่นของเรานะครับ รู้สึกเหมือนไปโดนเขาฆ่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีคำแนะนำในการจะลอบฆ่าคนอื่น ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รอบหน้าเราจะไปดักฆ่ามันอีกรอบ หรือว่าจะให้ผมไปดักฆ่าใครก็บอกมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้มือใหม่นักฆ่าขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับน้องๆ ไม่ไหวละแม่งไปฆ่าเขาโดนเขาฆ่าเต็มไปหมด ไม่ได้เกิดไม่ได้เล่น